Bass in your face.
What the hell is going on down there?
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่อง SP Center Car ของเบ้งสำหรับวันนี้นะคะ เอิญมากับเจ้าตัว Honda HRV นะคะ 1.8 RS ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นท็อปด้วยมีสลูปนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ราคาดีมากๆที่สำคัญนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2019 ด้วยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรนะคะ ใครที่มองหารถเน้นใช้งานราคาถูกที่สำคัญเป็นรถบ้านนะคะ ต้องแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ ตกปีหนึ่งนะคะ วิ่งเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเป็นรถใช้งานนั่นเอง แล้วก็ได้สีขาวด้วย มีสลูปได้รถรุ่นท็อปเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม โทรหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 ได้เลย แอดไลน์มาหาเอิญได้นะคะ ใครที่อยากจะนัดมาดูรถนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะ เต็นท์รถเปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดทำการ 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้เอิญด้วยนะคะ จะได้อัปเดตรถสวยๆกับทุกคนได้ชมอีก เดี๋ยวเราไปดูรถของคันนี้ รอบคันกันเลย ไปชมกัน ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคันนี้เป็นตัว 1.8 RS นะคะ เป็นรถปี 2019 รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 725,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นั่นเองนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่รายได้ลูกค้าเป็น 2 เท่าของค่างวด สามารถซื้อคนเดียวแบบไม่ต้องค้ำได้เลยนะคะ รายได้ลูกค้าอยู่ประมาณ 29,000 นะคะ หรือว่า 30,000 บาทนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อคนเดียวได้เลยนะ นี่รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราไปดูบอดี้กันต่อเลย ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้นะคะเขามาพร้อมไฟด้านหน้านะคะ เป็นแบบ Full LED นะคะ มีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยเลยนะ กระจังด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วย กระจังนะคะเขาเป็นรังผึ้งตัดด้วยนะ พร้อมทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถสภาพสวยนะคะ พร้อมออปชั่นจัดเต็มเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันต่อเลยสำหรับคันนี้นะคะเขาได้เป็นสีขาวมีซันรูฟบนเพดานมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับตัวบอดี้จุดต่างๆนะคะ โครงสร้างรายละเอียดต่างๆ เดิมๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยว่าไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะ ถัดมาเลยเรามาดูในส่วนของตัวยางและแม็กกันบ้างนะคะคันนี้เป็นแม็กนะคะ ตัวนี้แม็ก two-tone ดำตัดโครเมียมหัวน็อต5รูแบบนี้เลย พร้อมยางที่จะได้เป็นยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 18 นั่นเองนะคะ ดอกยางหน้ายางยังใช้งานได้อยู่นะ ถัดมาเลย ตัวนี้เขามีสเกิร์ตนะคะ ตัดด้านข้างมาให้ก็คือสเกิร์ตสีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ตัวรถเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีขาวได้สวยมากๆ นี่ สวยๆเดิมๆ คิ้วกันศาสตร์อยู่ครบเลยนะคะ พร้อมติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยด้วย นี่เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกนะคะ บอกเลยว่าข้อดีนะคะ เราไม่ต้องรื้อกระเป๋านะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะเขาสามารถล็อกรถแบบนี้ก็ได้ นี่ อันนี้ก็คือล็อกรถนะคะ ปลดล็อกก็ กดได้เลยสบายๆนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ลายน้ำต่างๆนะคะ ก็ยังอยู่ครบเลย นี่วิธีการเปิดปิดประตูนะคะ ออกแบบดีไซน์มานะคะ อยู่ด้านบนแบบนี้เลย ตัวนี้เขาเป็นตัว HRV ด้วย ท้ายของตัวรถนะคะ เป็นแบบไฟท้าย LED เลยนะคะ รถคือสวยจริงๆ ไม่ช้ำเลยนะทุกคนนี่ ท้ายเดิมนะคะ ไฟด้านท้ายก็เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ RSIV Tech อยู่ครบนะคะ ทะเบียนรถสวยๆ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ 3 ไข่เด็กนะคะ 3156 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย นี่รายละเอียดต่างๆเขาสวยจริงๆนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหาหรืออยากมาทดลองขับนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทุกวันเปิด 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลย ตัวนี้ด้านหลังเขาก็จะมีในส่วนของตัวครีบฉลามด้านบนนะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ด้านหลังนะ พร้อมกับกล้องนะคะ ช่วยในการถอยได้ดีมากๆ เซ็นเซอร์นะคะ มีมาให้ทั้งหมด 2 จุดเลย ตัวนี้ด้านท้ายนะคะเขาก็จะมีซิลิโคนนะคะ ให้กดแล้วก็ยกขึ้นได้เลย นี่ท้ายเขายังเป็น manual อยู่นะคะลูกค้าขาให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างเลยนะ เม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้น็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดไม่มีขยับเลย นี่ซ้ายขวาน็อตเดิม เม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆพื้นที่ด้านหลังนะคะเขาก็จะกว้างๆแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่นั่งได้ประมาณ 5 ที่นั่งนะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านหลังเขาจะเป็นแฮชแบ็ก5ประตูแบบนี้เลย นี่ เบาะเขาก็สามารถนะคะพับนาบลงไปได้เลยนะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเพื่อที่พื้นที่ด้านในนะคะเขาก็จะได้กว้างนะคะ เพื่อที่เอาไว้ขนของขนสัมภาระนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นี่ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าทำอาชีพที่ต้องเดินทางไกลนะคะ เครื่อง1,800ก็เป็นเรื่องที่ตอบโจทย์แล้วก็แนะนำลูกค้าเลยนะ นี่สวยมาก ปีใหม่ไมล์น้อยราคาดีจับต้องได้แน่นอนนะคะ รายละเอียดโครงสร้างต่างๆ ลายน้ำอยู่ครบแบบนี้เลย คันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวนะคะ ที่ด้านหูกระจกนะคะ มาให้เรียบร้อยนะคะ รถสวยๆแบบนี้เลย ใครที่อยาก ดูคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถที่จะโทรสอบถามเอิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอิญพาไปดูภายในตัวรถของคันนี้กันเลย ไปชมภายในกัน มาชมภายในรถกันเลยนะคะ คันนี้เขาก็จะมาพร้อมกับตัวออปชันที่จะได้ นี่กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกกระจกออโต้ฝั่งซ้ายและขวานะคะ พร้อมกับตัวภายในนะคะที่จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Airbag นะคะ คู่หน้ามาให้เรียบร้อย ตัวรับสายวางสายนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธก็มีมาให้เรียบร้อยเลย ตัวรถนะคะ ก็จะได้เป็น Engine Start ด้วย นี่ ภายในนะคะกว้างๆแบบนี้เลย ตัวเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำเลยนะคะ Airbag นะคะ ให้มาครบเลยนะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะคันนี้ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถให้ดูกัน เดี๋ยวลองถอยเลย คันนี้นะคะก็บอกเลยว่าสวยจริงนะคะ ก็ ตัวนี้นะคะเลขไมล์ก็น้อยมากๆด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ามองหาอยู่แนะนำมากๆ เพราะว่ารถสวยจริงๆ หน้าปัดนะคะ ไม่มีไฟโชว์นะคะ นอกจากเติมน้ำมันด่วนนะคะคันนี้ก็เดี๋ยวเติมให้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ เดี๋ยวเอิญนะคะ เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะคะหูถ้าเต็มถังก็คือแบบ หลายพันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเบนซินนะคะ 1.8 นั่นเอง รถสวยมาก เนียบมาก cruise control มีมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันจัดให้แบบเต็มๆเลย จอ touch screen นะคะ แล้วก็ มีในส่วนตัวกล้องนะคะ ด้านหลังให้ด้วย ให้มาครบเลย แล้วก็มีปุ่มนะคะ นี่ เป็นในส่วนของตัวด้านข้างนั่นเองนะคะ มุมอับสายตานั่นเองนะคะ เวลาถอยจอดเงี้ยก็จะสะดวกมากๆเลย แอร์ปรับออโต้นะคะ เย็นฉ่ำมากๆ แล้วก็ไฟหรี่นะคะ เขาจะอยู่แบบนี้เลยนะ นี่ ไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะอยู่ด้านขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็ตบลง นี่ ไฟหรี่ ออโต้ตั้งได้ ไฟปกตินะคะ ไฟสูงนะคะ ก็ครบเลย รถสวยจริง เพดานด้านบนนะคะ ลองแหงนขึ้นมาปุ๊บก็จะเจอนะคะ ว่าคันนี้เขาเป็นแบบ สลูปแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่อันนี้เขาก็จะแบบว่าเป็นสลูป คือแบบว่าดีมากกว้างมาก ใครที่แบบว่า อยากได้รถนะคะที่ เอาไว้รับลมชมวิวนะคะวิสัยทัศน์นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะคันนี้สลูปเขาสามารถเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้ากลัวยุงเข้านะคะ ก็สามารถที่จะปิดแบบนี้ได้ นี่เอาไปนอนดูดาวมองดาวบนฟ้านะคะสวีทกับผู้หญิงนี่สบายมากๆเลย ให้เห็นกันเลยสวยจริง ตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยเลยนะคะ body นะคะด้านในสวยๆแบบนี้เลยนะคะออปชั่นจัดหนักจัดเต็มนะคะ ราคาดีมากๆด้วยนะคะ เพียง 725,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สนใจคันนี้นะคะจองออกรถนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะคะ ก็สามารถที่จะออกรถได้เช่นเดียวกันนะคะ มาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เต็นท์รถเปิดทุกวัน ถ้าเกิดไม่สะดวกเดินทางเอิญมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะคะ เงื่อนไขนะคะการให้ไฟแนนซ์วิ่งไปนะคะ ต้องจองออกรถก่อนนะคะ 1,000 บาทนะคะ เพราะว่าจะสามารถดำเนินเรื่องต่อได้นะคะ ว่าลูกค้าเอารถคันนี้ชัวร์นั่นเองนะคะ แต่ถ้ากรณีที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะคะ ของเอิญไม่มียึดมัดจำนะคะ คืนมัดจำให้ 100%เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะ โทรหาเอิญได้เลยนะ รถสวยๆแบบนี้เกรด A แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเอิญพาไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของคันนี้กันเลย พาไปชมห้องเครื่องกันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1.8 เบนซินนะคะ มาพร้อมห้องเครื่องเนียบๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวรถนะคะได้เครื่องเดิมแน่นอนนะคะ ไม่มียกเปลี่ยนมาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบให้เห็นรายละเอียดกันแบบนี้เลยนะคะ นี่สวยจริง หัวน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ เหรียญสลึงนะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย นี่ดูว่าเดิมไม่เดิมนะคะ ให้ดูเลยว่าต้องมีสติกเกอร์มอกอยู่นะคะ แล้วก็เลขตัวรถนะคะ อยู่ครบแบบนี้นะคะ ให้มั่นใจเลยว่าฝากระโปรงหน้านะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมๆแบบนี้ แน่นอนนะคะ ใครที่แบบอยากจะมาดูรถจริงนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ของเอิญนะ ถ้าเกิดลูกค้าต้องการออกรถคันนี้นะคะ วันที่ลูกค้ารับรถนะคะ ของเอิญเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะกรองแอร์กรองอากาศดูแลให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่ให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าที่นี่นะคะ รับประกันหลังการขายกับลูกค้าอีก 3 เดือนเลยนะคะ ประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟนะคะ ดูแลให้ 3 เดือนเต็มเลยนะคะ และที่สำคัญช่วยเหลือฉุกเฉินให้ฟรีอีก 1 ปีด้วย อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ โทรหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย นี่สวยจริง มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Honda HRV 1.8 RS นะคะสโลปี 2019 รถบ้านคันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะอยากจะดาวน์รถก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะดาวน์นะคะ ของเอิญก็รับเทิร์นด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีรถที่ไม่ได้ใช้อยู่ แล้วก็ต้องการขยับขยายจากรถเล็กขึ้นมารถใหญ่นะคะ ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นที่ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ เอาไว้ทำมาหากินนะคะ แล้วก็เอาไปขนเงินขนทองนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 725,000 บาทเท่านั้นเองนะคะค่างวดในการผ่อนนะคะอยู่มา 14,000 บาทนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ถ้าเกิดลูกค้าดาวน์รถไปนะคะ ก็จะถูกลงมามากกว่านี้อีกนะคะ สนใจก็โทรหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการจะขายรถอย่างเดียวนะคะ ของเอิญก็รับซื้อด้วยนะคะ ให้ราคาสูงเลยนะคะ ไม่ต้องเดินทางมาเอง หรือว่าจะเดินทางมาประเมินที่เต็นท์ก็ได้นะคะ ส่งรูปมาประเมินนะคะ ตีราคากับเอิญได้นะคะ ก็ add ไลน์มาหาเอิญได้เลย ไว้เจอเอิญคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ